เชื่อว่าหลายคนคงจะเห็นด้วยนะครับว่าคำว่าจริยธรรมคำว่าซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ในรัฐธรรมนูญเนี่ยมันทำให้กินความกว้าง ตีความกันได้หลากหลายนะไม่รู้ว่า แค่ทำท่าทางอะไรก็จะขัดมาตรฐานจริยธรรมแล้วหรือเปล่า
ค่ะ สงสัยไปหมดทุกเรื่องแล้วค่ะ
ฉะนั้นถ้าฝ่ายการเมืองต้องการจะแก้ไขเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีปัญหาในแง่ของการ ถูกมองว่ามีผลประโยชน์แอบแฝงนะ
อืม
แต่พอไปดูร่างเนื้อหาที่พรรคเพื่อไทยเขาประชุมกันวันก่อนแล้วก็มีไอเดียที่จะนำเสนอต่อที่ประชุมรัฐสภาเนี่ย มันก็มีบางประเด็นเหมือนกันที่มีความสุ่มเสี่ยง อาจจะมีคนบางกลุ่มไม่สามารถยอมรับได้ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องจริยธรรมอย่างเดียว
ค่ะ
มันมีเรื่องของการลด ความเข้มข้นในการตรวจสอบสสสวเช่นเวลาการแปรยติงบประมาณ
อา ค่ะ
ให้ตัวเองเข้าไปมีส่วนได้เสียเนี่ย
อืม
เหมือนกับไป ทำให้การตรวจสอบมันเข้มข้นมากขึ้นคือเอาผิดยากขึ้น
คือมันจะถูกตั้งคำถามว่าเพื่อไทยทำไปเพื่ออะไรใช่ไหม
น่ะ มีส่วนที่คนเห็นด้วย
อืมๆ
แต่ในไส้ในของมันเนี่ยก็มีบางประเด็นเป็นเรื่องอ่อนไหวเช่นเดียวกัน
อืม โอ้
ฉะนั้นลองทบทวนกันก่อนนะครับแนวคิดของพรรคเพื่อไทยที่เขาต้องการจะแก้
ค่ะ อืม
มีทั้งหมดเนี่ย6ประเด็นนะ
ค่ะ
เอาแบบนี้ไม่ต้องไปจำมาตราแล้วกัน
อืมๆ
จะได้เข้าใจง่ายๆนะอย่างแรก
เอาหัวเรื่องมาเลย
ความผิดฐานหมิ่นประมาท ถ้าแก้นะครับต่อไปนี้จะไม่เป็นลักษณะต้องห้ามในการสมัครรับเลือกตั้งอีกแล้ว
ถ้าเคยผิดว่าไปหมิ่นประมาทคนอื่นเอาไว้
ใช่
รับสมัครรับเลือกตั้งได้
ได้อยู่ในหมวดของการเว้นแต่แล้วรวมความผิดฐานหมิ่นประมาทเข้าไปด้วย
อ๋อ เออ ค่ะ
ซึ่งอันนี้หลายๆเชื่อว่าก็คงไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าความผิดหมิ่นประมาทบางทีคนการเมืองอ่ะ
อืม เวลาพาดพิงไป
หมิ่นประมาทกันเป็นประจำอยู่แล้วคดีติดตัวเรื่องหมิ่นประมาทนี่มีกันเป็นเรื่องปกติเพราะบางทีการต่อสู้มันก็เข้มข้น
อืม ก็อาจจะมองว่า ไม่ได้ร้ายแรงอะไร
ถูกต้อง
อา
2คุณสมบัติรัฐมนตรี
ค่ะ
ข้อที่ระบุเรื่องความซื่อสัตย์นะครับเดิมเขียนว่ามีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์
อืม
ต่อไปนี้ถ้าแก้ไขสำเร็จจะเปลี่ยนเป็นคำว่าไม่มีพฤติกรรมหรือการกระทำที่ประจักษ์ว่าไม่มีความซื่อสัตย์สุจริต และให้ถือการกระทำดังกล่าวนับตั้งแต่ร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมบังคับใช้
ไม่ย้อน
ถูกต้องถ้า
อืม
ใครที่มีพฤติกรรมในอดีต
ค่ะ
มาถูกตีความว่าไม่มีพฤติกรรมหรือการกระทำที่ประจักษ์ว่าไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยนะ
อืมๆ อา
ยิ่งอ่านก็ยิ่งงง
นี่งงไม่นับนะ ไม่นับ นับเฉพาะวันที่คุณขึ้นมาเป็นรัฐมนตรี ถูกไหม?
ไม่ใช่นับตั้งแต่วันที่รัฐธรรมนูญที่แก้ไขเพิ่มเติมมีผล
อ๋อ ของกฎหมายเท่านั้น
ถูกต้อง สมมติว่าเราแก้ไขเพิ่มเติมมันก็จะเป็นร่างแก้ไขเพิ่มเติมฉบับปี 2567 แล้วหลังจากนี้ถ้าใครมีพฤติกรรม
ใช่ ค่ะ อื
อะไรที่มันจะเข้าข่ายความไม่ซื่อสัตย์สุจริต
ม ค่ะ
วันหนึ่งถ้าคุณจะไปเป็นรัฐมนตรี
ค่ะ
มีผล
โอเค
แต่ถ้าเป็นพฤติกรรมก่อนปี 2567 คือก่อนที่จะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
อันนี้ไม่นับ
ไม่นับเหมือนกับเริ่มสตาร์ทกันใหม่ให้ทุกคนรู้ตัวว่าเฮ้ยต่อไปนี้นะ
อืม ค่ะ
มันมีข้อนี้คุณต้องระวังแต่เริ่มนับหนึ่งตั้งแต่วันที่รัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมมีผลบังคับใช้
อา ค่ะ
อันนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรเพราะว่ามีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์มันประจักษ์ตรงไหนและเมื่อไหร่ล่ะ
อ้อ อืม
ถ้า ขีดเส้นแบ่งเวลามันเข้าไปสักหน่อย
เออมันก็จะชัดเจนขึ้น
ก็ไม่ได้มีประเด็นละเอียดอ่อนในแง่ที่จะถูกต่อต้านประเด็นถัดมาก็เรื่อง
อืม
ฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรม
ค่ะ
เงื่อนไขของการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้คือถ้าคุณจะเอาผิดว่าเขาไม่มีคุณสมบัติเนี่ย คดีมาตรฐานจริยธรรมต้องอยู่ระหว่างถูกดำเนินคดีในศาลฎีกาเท่านั้น
อันนี้เข้าใจง่ายนะ
ถ้ายังอยู่ในแค่ชั้นปปช.
อืมไม่นับ
สมมุติตอนนี้สส
ยื่นร้อง
อดีตสสพรรคก้าวไกล
ค่ะ
มีชื่อที่ไปลงแก้ไขมาตรา112กำลังถูกตรวจสอบมาตรฐานจริยธรรมอยู่ใช่ไหมครับแต่เรื่องยังไปไม่ถึงศาลฎีกาสมมุติวันหนึ่งพรรคประชาชนได้ตั้งรัฐบาลขึ้นมา
อา อา เป็นได้รัฐมนตรีอะ
44 สสนั้นเป็นได้เพราะยังอยู่แค่ปปช.
ใช่ค่ะ อืม
จะมีผลต่อเมื่อไปถึงศาลฎีกาเท่านั้นอันนี้ก็พอศาลฎีการับคำฟ้องไว้แล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับเพิ่มน้ำหนักใช่ไหมไม่ใช่แค่โอ้โหทางการเมืองแค่ไปยื่นคดีไว้ที่ปปช.ปุ๊บถือว่าฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมอันนี้ก็พอเข้าใจได้
อืม อืม ค่ะ อ๋อ อืม
ประเด็นถัดมาต่อไปนี้ถ้าคุณจะถอดถอนสสสวหรือรัฐมนตรีให้สิ้นสุดลงเนี่ยความเป็นสมาชิกภาพสิ้นสุดลงเนี่ย
ค่ะ
ต้องใช้มติศาลรัฐธรรมนูญ2ใน3 เดิมใช้แค่เสียงข้างมาก
อืม ค่ะ
นะ5ต่อ4ก็หลุดได้ ต่อไปนี้ถ้า2ใน3ถ้ามา9ก็ต้อง
6
6ต่อ3เป็นอย่างน้อย
อืม
นะครับแต่ ถัดมาดูดีๆนะตรงนี้แหละที่บอกว่ามันเป็นไส้ในที่ต้องดูดีๆ
อ๋อ
มันมีอีกกรณีหนึ่งที่เขาจะให้ใช้เสียง2ใน3ด้วย
ค่ะ
คือกรณีสสสวไปแปรยติงบประมาณให้มีผลต่อการใช้งบประมาณ ก็คือการไป
อืม
ปัญหาที่สสเข้าไปแทรกแซงเมื่อก่อนเนี่ยทำงบประมาณให้ลงพื้นที่ตัวเอง แล้วก็ไปมีผลประโยชน์แอบแฝงกับงบประมาณนั้นๆเนี่ย
อืม ค่ะ
รัฐธรรมนูญ 60 เนี่ยเขาป้องกันตรงนี้เอาไว้และถ้าพบพฤติการเนี่ยสสสวยื่นถอดถอนกันเองได้ให้คุณสิ้นสภาพแต่เขามาเพิ่มความเข้มข้นถ้าศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
จะเอาสสสวออกจากตำแหน่งเพราะคุณไปแปรยติเนี่ย คุณต้องใช้เสียงถึง2ใน 3 มันหนักขึ้นที่กว่าจะคุณจะพ้นจากตำแหน่งได้นะศาลก็ต้องสมมติถ้า9ก็เหมือนเดิมต้
ศาลก็ต้องมีเสียง2ใน 3เหมือนกันนะอ๋อ อืมๆ ต้อง6
อง6ต่อ 3นะครับนี่จะเป็นประเด็นที่ถูกตั้งคำถามหรือเปล่าเช่นเดียวกันกับประเด็นถัดมา
อืม
คดีร่ำรวยผิดปกติหรือมาตรฐานจริยธรรม
ค่ะ
ให้เพิกถอนสิทธิ์ สมัครรับเลือกตั้ง5ปีเดิมหรือไม่กำหนด
ทีนี้ขีดเลยว่า 5 ปีเท่านั้น
ใช่และไม่ต้องไปเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งก็คือสิทธิ์ในการไปหย่อนบัตรลงคะแนนเนี่ยนะครับเดิมเนี่ยกำหนดเอาไว้ว่าถอนสิทธิ์เลือกตั้งไม่เกิน10ปี
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ถ้าของใหม่ถ้าแก้เสร็จเนี่ยจะไม่เพิกถอนสิทธิ์ในการเลือกตั้งส่วน
อืม
สิทธิ์รับสมัครเลือกตั้งเหลือแค่5ปีจากเดิมตลอดชีวิต
ก็เบาลงเยอะ
แต่ ถ้าเรื่องจริยธรรมอาจจะพอเข้าใจได้
อืม อืม
มันมีคดีร่ำรวยผิดปกติด้วยนะ
อา
ที่มันลดโทษลงเห็นไหม
เออเนาะ
และคดีร่ำรวยผิดปกติเนี่ยในมุมมองของสังคมก็คือมันเป็นคดีทุจริต
ค่ะ อืม
คุณอาจจะไม่สามารถอธิบายทรัพย์สินของคุณที่เพิ่มขึ้นมาได้แต่โทษที่คุณจะต้องเผชิญ
อืม ๆ ค่ะ
มันลดลง
โอ้โฮ
ประเด็นสุดท้ายการแก้ไขหมวด1หมวดทั่วไปหมวด2พระมหากษัตริย์และการแก้ไขเพื่อจะจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เท่านั้นที่จะต้องไปทำประชามติ
อืม
แต่ของเดิม นอกจากบททั่วไปพระมหากษัตริย์และการทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่ต้องทำประชามติแล้วเนี่ยของเดิมนะครับถ้าคุณจะไปแก้คุณสมบัติลักษณะต้องห้ามผู้ดำรงตำแหน่งต่างๆตามรัฐธรรมนูญหรือไปแก้อะไรที่มันเกี่ยวกับหน้าที่หรืออำนาจของศาลหรือองค์กรอิสระ ต้องทำประชามติด้วย
อืม
ก็ทำให้มันแก้ไขได้ง่ายขึ้นเอาเฉพาะ 3เรื่องข้างบนน่ะ
อืม
ที่ไปทำประชามติเรื่องอื่นยิบยิบย่อยๆคุณสมบัติลักษณะผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองถ้าจะแก้
ค่ะ อืม
ไม่ต้องทำประชามติแต่ครั้งแรก
ต้องทำก่อนสิ
ต้องทำก่อนเนื่องจากว่าเดิมเนี่ยมันอยู่ในหมวดที่คุณจะต้องทำประชามติ
ยังเป็นตัวเก่าที่ไม่ได้แก้ก็เลยต้องทำก่อน
นะฉะนั้นใน 5-6 ประเด็นนี้มันมีบางเรื่องที่ก็เชื่อว่า
ค่ะ
คนคงจะไม่ได้คัดค้านไม่ได้ตั้งคำถามอะไรเห็นด้วยว่าต้องตีความให้มันชัดเจนแต่บางเรื่องเนี่ย
อืม
ก็ระวังจะเป็นปมในทางการเมืองได้เหมือนกัน
ฝั่งของเพื่อไทยเขาก็บอกแบบนี้นะคะ โดยที่คุณวิสุทธิ์ชัยรุนค่ะ บอกว่าการเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราของเขาเนี่ยอยู่ระหว่างการเข้าชื่อกันของสส เดี๋ยวน่าจะเสนอได้พรุ่งนี้แล้วแหละ เร็วเลยนะคะ วันที่ 20 ค่ะ ถึงแม้ว่าเสียงวิพากษ์วิจารณ์จะออกมาว่ามันเป็นการแก้ไขเพื่อประโยชน์นักการเมืองหรือเปล่า คุณวิสุทธิ์ชี้แจงนะคะ บอกว่าเอาจริงๆนะ คือถ้าไม่แก้บางเรื่องเนี่ย โดยเฉพาะจริยธรรมที่มันไร้ขอบเขตเกินไป คนที่จะมาดำรงตำแหน่งทางการเมืองก็ต้องถูกตรวจสอบกันหมดนะสิ เพราะฉะนั้นมันต้องมีขอบเขตที่ชัดเจน หรือว่าบอกสักหน่อยก็ยังดีว่าย้อนไปกี่ปี เพื่อไม่ให้มีการร้องเรียนกันเดี๋ยวมันจุกจิกไปหมดนะ ส่วนมันจะมีผลย้อนหลังไปถึงคนที่เคยถูกตัดสิทธิ์อะไรไหม คุณวิสุทธิ์บอกว่าอันนี้เดี๋ยวไปคุยกันทีหลังนะคะ ลองฟังเสียงดูค่ะ
อย่ามาสนใจเรื่องเล็กๆน้อยๆพวกนี้จะแก้ในบางประเด็นที่ก่อนเนี่ยบางมาตราที่มันจะเป็นปัญหาเรื่องจริยธรรมในขนาดไหน ไม่ใช่ว่าไม่ให้ซื่อสัตย์สุจริตซื่อสัตย์สุจริตแต่ว่าขนาดไหนอะประมาณไหนเรื่องที่เกิดมา50 ปีต้องเอามาว่าอีกไหม นี่มันต้องมีข้อจำกัดข้อกฎหมายต้องเขียนให้ชัดเจนแล้วประเทศชาติถึงเดินหน้าได้ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีปัญหาร้องเรียนกันไม่จุกจิกอ่ะมีที่ไหนฮะมินิฮาร์ทก็ถูกร้อง
คนที่โดนตัดสิทธิ์ไปแล้วอะค่ะ
เดี๋ยวก็ต้องเอามาคุยกันอีกทีนึงนะวันนี้แค่ยื่นเข้าไปก่อน ในส่วนที่จะต้องทำประชามติก็ว่ากันไป ข้อตกลงที่ฝ่ายค้านกับรัฐบาล สามารถเจรจาไปในทิศทางเดียวกัน เราไม่ได้ทะเลาะกันหรือค้านกันทุกเรื่อง
ส่วนเรื่องไทม์ไลน์เนี่ยท่านอาจารย์วันนอร์บอกว่าน่าจะมีการประชุมร่วมกันของรัฐสภาช่วงกลางเดือนตุลาคมนะครับก็อยากจะให้ จบวาระแรกในสมัยประชุมนี้เพื่ออะไรกรรมาธิการจะได้ไปทำงานช่วงปิดสมัยประชุมได้ ฉะนั้น 25 กันยายนเนี่ยคงไม่ทันแน่ๆคือ 25 กันยายนถ้าจะเอาเฉพาะร่างของพรรคประชาชนที่เขายื่นเอาไว้ล่วงหน้าเนี่ยทันแต่ของพรรคเพื่อไทยเนี่ย
อืม ค่ะ
คงจะไม่ทันก็รอช่วงกลางเดือนตุลาคมจะได้พิจารณาไปพร้อมกันเลย
อืม ค่ะ
เสียงของพรรคประชาชาติท่านทวีสอดส่อง ก็มองตรงกันครับว่ามันก็มีปัญหาบทบาทอำนาจของประชาชนนะโดยเฉพาะสสหรือฝ่ายบริหารที่มาจากประชาชนเนี่ยมีอำนาจหรือมีบทบาทน้อยมากถูกตรวจสอบเยอะฉะนั้นท่านทวีคิดว่าองค์กรอิสระเนี่ยมีอำนาจมากเกินไปควรจะอยู่ในจุดที่สมดุลก็เห็นด้วยว่าองค์กรอิสระเข้ามาถ่วงดุลแต่ก็ต้องอยู่ในกรอบที่มีความชัดเจนแล้วก็ไม่เห็นด้วยกับการยุบพรรคการเมืองได้โดยง่ายนะส่วนการตรวจสอบเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันหรือการกระทำความผิดอันนี้ท่านทวีไม่ได้มีปัญหาในแง่นี้ฉะนั้นพรรคประชาชาติเป็นอีกหนึ่งพรรคที่ก็เห็นด้วยกับการแก้ไข
อืม แต่ นับไปได้เลยใช่ไหมคะแต่ก็มีคนมองเหมือนกันนะว่าเอาจริงๆเนี่ยการแก้อำนาจขององค์กรอิสระอาจจะเป็นปลายทางที่ทำให้รัฐบาลสิ้นสุดได้เหมือนกัน
ครับ นี่ไงคำเตือนเริ่มแล้ว
คนนี้เลยนะคะคุณสมชัยศรีสุทธิยากรค่ะโพสต์เอาไว้ค่ะบอกว่าระวังนะการแก้รัฐธรรมนูญเรื่องจริยธรรมเนี่ยจะเป็นเหตุของการสิ้นสุดรัฐบาลในโพสต์นี้โดยย่อเขาพูดถึง2พรรคคือเพื่อไทยกับก้าวไกลนะคะเพื่อไทยกับประชาชนต้องการจะแก้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องคิดทบทวนให้ดีว่ามันจะเป็นเหมือนการแก้แบบสุดซอยอีกหรือเปล่าเพื่อไทยเนี่ยกลัวว่าจะซ้ำรอยเคสของอดีตนายกเศรษฐาหรือเปล่าส่วนก้าวไกลเองก่อนหน้านี้ก้าวไกลคือโดนยุบพรรคแล้วก็ยังเจอเรื่องของปม 44 สส คนว่าอาจจะเข้าข่ายละเมิดจริยธรรมร้ายแรงการประสานเสียงแก้ของทั้งสองพรรคนี้ก็เลยเหมือนกับว่าเริ่มจากประโยชน์ส่วนบุคคลของพรรคเป็นหลักหรือเปล่าอันนี้คือคำถามนะคะและนิรโทษกรรมสุดซอยเคยมีมาแล้วจบด้วยการสิ้นสุดของรัฐบาลการแก้รัฐธรรมนูญเรื่องจริยธรรมแบบสุดซอย มันกำลังจะเกิดขึ้นในมุมมองของคุณสมชัยหวังว่าคงจะไม่นำไปสู่การสิ้นสุดของรัฐบาลนะ
ครับก็ของพรรคประชาชนเขาก็แก้เกมมาไว้แล้วเหมือนกันนะเขาก็ไม่ให้ 44 สสที่มีชื่ออยู่ระหว่างการตรวจสอบจริยธรรมในชั้นปปชเนี่ยมาลงชื่อในร่างแก้ไขตรงนี้ด้วย
ค่ะ จะได้ไม่ต้องมองว่ามันทับซ้อนอะไรกัน
แต่ว่า ความเป็นพรรคอะยังไงมันก็เป็นร่างของพรรคประชาชนซึ่ง
ค่ะ
คนที่กำลังถูกตรวจสอบก็อยู่ในพรรคประชาชนมันจะมองว่าเป็นประโยชน์ส่วนบุคคลอย่างที่อาจารย์สมชัยตั้งข้อสังเกตหรือเปล่านะครับในมุมของท่านประธานศาลรัฐธรรมนูญอาจารย์นครินทร์เมฆไตรรัตน์ นานๆทีจะได้เห็นท่านได้แสดงความเห็นนะแม้ว่าจะพยายาม
ค่ะ
ไม่ ออกความเห็นที่มันดูเป็นการชี้นำก็ตามคือเนื่องจากว่าช่วงนี้
แต่
ศาลรัฐธรรมนูญของไทยเนี่ยครับเป็นประธานในการประชุมศาลรัฐธรรมนูญและสถาบันเทียบเท่านะในโซนของเอเชียเนี่ยประมาณสัก20 กว่าประเทศแล้ววันนี้ก็มีการแถลงข่าวคล้ายๆเป็นการสรุปผล
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืมๆ
เรื่องของการประชุมตลอดระยะเวลาใช่ไหมครับมีคำถามเรื่องนี้ถึงอาจารย์นครินทร์ในฐานะประธานศาลรัฐธรรมนูญว่าเนี่ยฝ่ายการเมืองเขาเตรียมจะแก้รัฐธรรมนูญนะเอาให้เรื่องมาตรฐานจริยธรรมของรัฐมนตรีมันชัดเจนมากขึ้นท่านว่ายังไง
ค่ะ
ท่านบอกว่าในฐานะประธานศาลรัฐธรรมนูญคงจะให้ความเห็นเรื่องนี้ไม่ได้เพราะว่าความคิดเรื่องนี้มาจากฝ่ายการเมืองและรัฐสภา
อืม
ก็ขอให้เขาดำเนินการด้วยความถูกต้องเรียบร้อยนะไม่แสดงความเห็น
อืม
ท่านก็อธิบายต่อว่าจริงๆเรื่องศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมันไม่ได้เป็นปรากฏการณ์ในประเทศไทยเท่านั้นนะ
อืม
แต่มีศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรเทียบเท่าอีกประมาณ150ประเทศทั่วโลกถ้ามีการแก้ไขอำนาจของศาลเกี่ยวกับการยุบพรรคการเมืองจริง ท่านก็พร้อมที่จะทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญ
อืม
ไม่สามารถทำหน้าที่ในสิ่งที่กฎหมายไม่ได้เขียนเอาไว้ได้
อืม
ก็ ยืนยันว่าก็อำนาจที่ท่านมีที่ท่านยุบที่ท่านตัดสิทธิ์
อืม
มันก็มาจากกฎหมายที่เขียนเอาไว้
เพราะฉะนั้นถ้ากฎหมายจะแก้ก็ว่ากันไปตามนั้น
ถ้าคุณจะไปแก้ จะตัดอำนาจของท่าน
อ๋อ
ท่านก็พร้อมจะทำตามกรอบที่กฎหมายมันเขียนเอาไว้
อ๋อ ก็ว่ากันไปมันต้องรอดูปลายทางว่ามันแก้แล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ
ครับ
อีกหนึ่งความเคลื่อนไหวของคนการเมืองค่ะบิ๊กป้อมไปลุยน้ำด้วยนะคะวันนี้ ลงพื้นที่ไปค่ะ แจกถุงยางชีพให้กับผู้ประสบอุทกภัยนะคะ ไปที่จังหวัดหนองคาย ไปกันหลายคนคุณสันติคุณชัยวุฒิคุณตรีนุชลงพื้นที่ไปเยี่ยมเยียนชาวบ้านนะคะ มีประชาชนเนี่ยมาฝากข้อร้องเรียน บอกว่าฝากให้พลังประชารัฐเนี่ยเอาไปให้รัฐบาลดูหน่อยนะอ่ะดูจังหวะคนมาบอกรักลุงป้อมรักลุงป้อมตอนลงพื้นที่นะคะ ดูสีหน้าแล้วยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะถุงนำชีพเอาไปแจกกว่า
ครับ
3,000 ชุดค่ะที่ชุมชนหนองบัวชุมชนสาแก้วชุมชนวัดท่าใต้ในเขตเทศบาลเมืองนะคะแล้วก็มีการกำชับสสบอกว่าประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเลยนะนำข้อมูลต่างๆมาเสนอสภาเลยความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะอยากให้ชาวหนองคายในอยู่ดีกินดีเตรียมแผนจัดรับมือไว้เลยลองฟังเสียงดูค่ะ
ก็ห่วงใยพวกท่านทุกคนที่ ได้รับอุทกภัยในครั้งนี้นะครับ เราอยากที่จะมาช่วยเหลือและไม่ได้มาให้กำลังใจพวกท่านทุกคน เพื่อที่จะให้มีกำลังใจได้ ทำชีวิตของเราให้ดีขึ้นต่อไป เพราะฉะนั้น พรรคพลังประชารัฐจะนำเอาบทเรียน ทั้งหลายแหล่ที่เกิดขึ้นนั้น ไปช่วยเหลือพี่น้องชาวไทย โดยอย่างยิ่งชาวจังหวัดหนองคายให้อยู่ดีกินดีขึ้นครับ
นี่นานๆจะได้เห็นลุงป้อมแบบนี้นะ
นี่ ถือว่าเป็นการลงพื้นที่ครั้งแรกในฐานะฝ่ายค้านเลยไหมคะ
ครับแล้วก็ในหลังจากที่มีคลิปหลุดด้วย
<laughs> โอ้ใช่ใช่
ที่ต้องมาหนองคายเนี่ยเนื่องจากว่าพลังประชารัฐมีสสหนองคายอยู่1คน
ทั้งหมดมี3เพื่อไทย2
ในมุมนี้ก็ต้องมารักษาฐานเอาไว้ด้วยและ
คุณกระแสไง
ที่สำคัญก็คือนายกอบจ.
ค่ะ
หนองคายปัจจุบันเนี่ยก็ตอนปี 63 ที่ลงเลือกตั้งก็ลุยในนามของพลังประชารัฐ
แล้วเดี๋ยวเขาก็จะมีการเลือกตั้งใหม่กันตอนถึงวาระใช่ไหม
ก็จะต้องสู้กับสายผู้กองสายเพื่อไทยบ้างฉะนั้นการมาหนองคายมันก็มีความหมายที่มันซ่อนอยู่นะครับแต่มาแบบนี้ก็มีคนทวงถามทันทีว่าเอ๊ะไม่มาประชุมสภาบ้างหรือ
อ๋อ เข้าใจละ ค่ะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันประชุม
ปกติสภาเนี่ยประชุมพุธพฤหัสพุธเรื่องกฎหมายพฤหัสจะเป็นเกี่ยวกับพวกกระทู้เกี่ยวกับเรื่องที่จะต้องมารายงานต่อสภานะลุงป้อมยังไม่เคยไปเลยเนี่ยนะ
<laughs> ค่ะ อืม ใครทวงคะ
ประธานวิปรัฐบาลคุณวิสุทธิ์ชัยนรุณบอกฝากไปถึงประชาชนทั้งประเทศนะถ้าเป็นสสไม่ว่าพรรคใดวันพุธหรือพฤหัสบดียังเห็นสสเตร็ดเตร่อยู่ในพื้นที่ให้ช่วยไล่กลับมาด้วย
ไล่ยังไง
เอาลองฟังคุณวิสุทธิ์ดูครับ
ฝากไปถึงประชาชนทั้งประเทศนะครับถ้าเห็นผู้แทนไม่ว่าพรรคไหนอ่ะ พุธพฤหัสยังเดินเตะๆในพื้นที่ช่วยไล่กลับมาทีครับแต่ผมบอกอย่างนี้ว่าคนที่ไม่มาประชุมเป็นคนที่น่ารังเกียจ รับเงินภาษีพี่น้องประชาชนแล้วไม่มาประชุมก็ไม่ควรจะเป็นผู้แทนผมพูดได้แค่นี้ครับขอบคุณครับ
แรงอ่ะ
พูดได้แค่นี้ขอบคุณครับแล้วพี่วิสุทธิ์ก็
<laughs> อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ถอยหลังกลับไปเลยนะ
แต่จริงๆลุงป้อมแกก็ไม่เข้าอยู่แล้วไหมคะ
ฝากไปตามลุงป้อมมาเข้าประชุมด้วยประธานวิปรัฐบาลว่าอย่างนั้น
พอมีการประชุมนะเขาก็ได้คุยกันโดยเฉพาะเรื่องของน้ำท่วมเนี่ยแหละค่ะว่าการช่วยเหลือเยียวยารวมถึงการวางหลักเกณฑ์ในการดูแลประชาชนเนี่ยการแจ้งเตือนเป็นยังไงมีกระทู้ถามสดนะคะจากหัวหน้าพรรคประชาชน 3-4 ประเด็นค่ะที่ถามไปถึงนายกรัฐมนตรีแล้วก็มีคนในรัฐมนตรีมาตอบแทนนะคะคุณเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิค่ะถามว่าแบบนี้เรื่องเก็บค่าน้ำค่าไฟที่จะช่วยเดือนกันยาเนี่ยไม่เก็บเนี่ยขยายเวลาได้ไหมเรื่องการเยียวยาซ่อมบ้านที่บอกว่าสูงสุดให้ 230,000 เยียวยาน้ำท่วม 5,000 9,000 เนี่ยขั้นตอนมันยุ่งนี่มันต้องรอถึง 90 วันเลยหรือเปล่าถามว่ารัฐบาลเนี่ยจะช่วยเจรจากับธนาคารต่างๆมาพักชำระหนี้ทั้งต้นทั้งดอกได้ไหมรัฐบาลจะมีมาตรการรับมือกับพายุซูลิกที่จะเข้ามา 19-23 ยังไงระบบแจ้งเตือนเราเนี่ยมันโอเคแล้วหรือยังนี่คือคำถามนะคะประเด็นหลักๆเกี่ยวข้องกับน้ำท่วมลองฟังเสียงคุณเท้งก่อนค่ะ
ทราบว่าเป็นนโยบายตั้งแต่รัฐบาลชุดที่แล้วแต่เลื่อนแล้วเลื่อนอีก คำถามนี้อยากได้คำตอบชัดๆครับว่ากรอบระยะเวลาที่ cell broadcast จะสามารถใช้ได้ ไม่ใช่รอร่างประกาศนะครับตามหน้าข่าวล่าสุดใช้ได้จริงๆเมื่อไหร่นะครับกับอีกส่วนหนึ่งของหอเตือนภัยครับผมไปที่อำเภอแม่สายครับท่านประธานพบว่ามีหอเตือนภัยอยู่แล้วแต่เจ้าหน้าที่บอกว่าแหล่งจ่ายไฟที่ใช้ในหอเตือนภัยในอำเภอแม่สายเป็นโซลาร์เซลล์ครับฝนตกติดต่อกันหลายวันทำให้ หอเตือนภัยไม่ทำงานเหตุผลแบบนี้ครับท่านประธานนี่แหละครับคือสิ่งที่ผมพยายามจะมานำเสนอว่าเป็นปัญหาหน้างานอยากจะให้รัฐบาลลงไปสำรวจโดยเร็วสุดท้ายครับเราจะทราบปัญหาว่าหอเตือนภัยแหล่งไหนตรงไหนใช้ได้บ้างไม่ได้บ้างคุณต้องมีการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุครับพวกเราทราบกันดีอยู่แล้วว่าทุกจังหวัดทั่วทั้งประเทศปัจจุบันมีแผนเผชิญเหตุอยู่แล้วครับท่านประธานเพียงแต่ไม่เคยซักซ้อมเลย
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยคุณธีรรัตน์สำเร็จวานิชมาตอบคำถามของคุณณัฐพงศ์ครับก็ไล่เลียงทุกประเด็นเลยนะเอาเรื่องการเยียวยาค่าน้ำค่าไฟเนี่ยคุณธีรรัตน์บอกว่านอกจากจะไม่จัดเก็บเดือนกันยายนแล้วเดือนต่อไปจะลดให้
อืม
30% จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย
อืม
นะการประปาส่วนภูมิภาคเนี่ยตอนนี้ก็ลงไปทำความสะอาดผลิตน้ำประปาให้ประชาชนได้ใช้ฟรีนี่ก็เป็นมาตรการเร่งด่วนแล้วในช่วง 3 เดือนและ 6 เดือนต่อจากนี้ก็จะมีมาตรการอื่นๆออกมาแบ่งเบาภาระให้กับประชาชนส่วนการจ่ายเงินเยียวยาเนี่ยครับก็ยืนยันว่าครอบคลุมประชาชนทุกกลุ่มมีเงินสำรองการใช้จ่ายอยู่แล้ว 20 ล้านผู้ว่าสามารถดำเนินการเบิกจ่ายได้ทันทีรัฐบาลทำอย่างเต็มที่ดำเนินการให้เร็วที่สุดจ่ายเงินในกรอบ 90 วันส่วนที่คุณณัฐพงศ์พูดถึงการพักชำระหนี้เนี่ยก็มีมาตรการในการฟื้นฟูด้านการเกษตรมีโครงการที่จะสนับสนุนงบประมาณและเมล็ดพันธุ์พืชเรื่องระบบเตือนภัยท่านรัฐมนตรียืนยันว่ารัฐบาลมีความพร้อมโครงการ Cell Broadcast เนี่ยอยู่ระหว่างการจัดซื้อจัดจ้างระบบคาดการณ์ว่าโครงการนี้ใช้ได้ในช่วงกลางปีหน้าแน่นอนลองฟังคุณธีรรัตน์ดูครับ
ส่วนของ Cell Broadcast ก็ดิฉันได้รับทราบข้อมูลมานะคะว่าจากการทำงานของ DE นะคะกระทรวงดิจิทัลร่วมกับทางปภ.ที่ผ่านมาในรัฐบาลชุดก่อนๆเนี่ยค่ะก็คือได้มีการ รองรับในเรื่องของการวางระบบนะคะไม่ว่าที่จะเป็นทางปภ.เองนะคะตอนนี้ก็กำลังมีการจัดซื้อจัดจ้างในระบบ CBE อยู่แล้วนะคะซึ่งอย่างที่ท่านทราบว่างบปี 67 เราได้ช้าเรา ได้ตอนเดือนพฤษภาคมแต่นั่นก็คือมี process อื่นที่เรารองรับไว้อยู่แล้วเมื่อเราได้งบประมาณเราถึงมีการจัดซื้อจัดจ้างทันทีนะคะมาสอดคล้องกับของกระทรวง DE ค่ะที่จะมีระบบ CBC เข้ามารองรับ message จากทางปภ.นะคะเพื่อที่จะส่งต่อไปถึงโอเปอเรเตอร์อันนี้คือ ถามถึงระยะเวลาที่ชัดเจนดิฉัน บอกได้เลยนะคะว่าในช่วงของการจัดซื้อจัดจ้างแล้วก็วางระบบทุกอย่างในกลางปีหน้าไม่ช้าไปกว่านี้แล้วนะคะถามว่าดิฉันว่ามันช้าไหมดิฉันก็ถามแล้วว่ามันช้าจริงๆในใจของดิฉันก็ว่าช้า
อ
นี่คือบรรยากาศการประชุมืสภาวันนี้นะครับ
ม ค่ะ